สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ เสื้อตกปลารับผลิตเสื้อตกปลานะคะ แบรนด์พูสปอร์ตค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวงานเสื้อตกปลานะคะ สีสวยมากนะคะสำหรับวันนี้เป็นโทนสีชมพู ชมพูเข้ม เข้มเข้มเลยนะคะ ชมพูสดนะคะ ตัดกับสีดำแล้วก็สีขาวนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ชอบลายเสื้อเด่นๆนะคะ แล้วก็เรียบๆเล่นลวดลายนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเด่นที่โลโก้นะคะ ลองดูไอเดียทีมนี้ได้เลยค่ะ ให้ดูไกลๆนะคะ งานเสื้อสีจริงสดมากๆนะคะ สีสวยมากเลย ใครชอบโทนสีเจ็บๆสีชมพูนะคะ จริงๆผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ เสื้อตกปลาสีชมพู ผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้ ใส่เท่เด่นเห็นชัดแน่นอนนะคะ สีชมพูนะคะ ก็สั่งงานมาได้นะคะ ยินดีมากๆเลย จากวันนี้นะคะ มาจากทีมงานก้าวราชสีห์นายราชสีห์นะคะ น่าจะทีมงานนายราชสีห์แดนบุรพา ทีมงานก้าวราชสีห์แดนบุรพา ไม่แน่ใจเดี๋ยวเพื่ออ่านผิดอ่านทวนทั้งสองแบบให้พี่ๆเขาไปก่อนนะคะ ด้านล่างนะคะจะเขียนว่าศิษย์มีครูด้วย งานโลโก้ของพี่เขานะคะ ก็สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อกันใกล้ๆนะคะ งานเสื้อนะคะจะเป็นงานเสื้อแบบคอตั้งค่ะ ก็คือจะมีซิปนะคะ สามารถรูดขึ้นรูดลงได้ค่ะ อยู่ที่ลูกค้าอยากใส่สบายๆ หรือว่าใส่แบบมีปกขึ้นมาเท่ๆนะคะ แล้วก็จะเล่นด้วยสีสันตัดเส้นนะคะ ด้วยสีดำกับสีขาวนั่นเอง อันนี้นะคะให้ดูงานจริงนะคะ สีอาจจะดูจืดไปนิดนึง ดูสว่างไปนิดนึง เพราะว่าแสงเข้ากล้องนะคะ สีเสื้อพี่เขาจะสดมาก สดเหมือนตอนเปิดคลิปช่วงแรกเลยค่ะ แล้วก็พอแสงเข้าก็อาจจะทำให้สีบวกลบกันนิดนึง อ่ะ สีจริงประมาณนี้ สีจะสดมากๆนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้นะคะ โลโก้ทีมงานของพี่เขานะคะ เป็นโลโก้ของลูกค้าอยู่แล้ว เราก็มาใส่บนตัวเสื้อเพื่อให้ เอ่อ ให้เหมือนกับแบบที่ลูกค้าต้องการนะคะ สั่งงานสั่งปรับสั่งแก้ไขได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ด้านข้างตัวเสื้อนะคะ จะมีการเล่นเส้นนะคะ เล่นเส้น เล่นเส้นโค้ง ตรงนี้ก็จะทำให้งานเสื้อนะคะ ดูพลิ้วมากขึ้น เวลาใส่แล้วก็จะหุ่นดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ให้ดูที่แขนเสื้อนะคะ ของพี่เขาก็จะเขียนชื่อทีมไว้เลยค่ะว่า เอ่อ ไม่แน่ใจ ก้าวราชสีห์หรือนายราชสีห์นะคะ สองพันยี่สิบสอง เป็นเสื้อรุ่นนี้ ปีนี้ใส่ปีนี้ทำปีนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนั่นเองค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวเสื้อนะคะ แบบด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ จะคล้ายๆกันเลย ก็คือเล่นลวดลายด้วยสีขาวนะคะ ขาวดำตัดกับสีชมพูสดนั่นเองนะคะ ชะแดให้ดูด้านหลังตัวเสื้อนะคะ อันนี้คืองานด้านหลังแบบเต็มๆ งานจริงก็สวยแบบในกล้องเลยค่ะ อันนี้คือสวยคมแล้วก็ชัดมากนะคะ งานจริงก็จะสีสดแบบนี้เลย สวยมากๆจริงๆนะคะ ด้วยโลโก้ของพี่เขาเด่นอยู่แล้ว มีชื่อ มีภาพปลานะคะ อันนี้ปลาอะไรเอ่ย ปลาแบสหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวบอกผิด <laughs> บอกผิดทุกคลิปนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับลูกค้าที่สั่งงานเข้ามา ความพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ให้ดู ใต้โลโก้นะคะ ที่เห็นตอนนี้จะเหมือนเป็นลายคลื่นๆ เหมือนลายควัน ลายหินอ่อน ลาย เหมือน เอ่อ เหมือนลายควันอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นมิติของเสื้อนะคะ จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ อ่ะ ด้านหน้าก็มีเหมือนกัน ตรงนี้นะคะ จะเป็นลายน้ำเท่ๆ เหมือนลายควันนะคะ ลายหมอก ลายควัน ลาย ลายหินอ่อนอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายเสื้อลายใหม่ของปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ใครที่ชอบลายไม่ซ้ำใคร